ที่ชอบท้าแล้วก็ไปไปพูดว่า
ทายด้วยเหรอ
ก็พูดแบบไปรุ่นนะคะไปท้าเขามาวาดรูปเพราะว่าไม่มีอะไรทำอะค่ะ ก็ไปนั่งวาด ไปนั่งวาดรูปที่ห้องสมุดเก่งเก่งไม่เคยทำอะไรเสร็จสมบูรณ์สักอย่างค่ะวันนั้นเขาก็วาดรูปมาได้เหลือขาค่ะขาเขาวาดเป็นผู้หญิงผู้หญิงมีปีกอะไรไม่รู้แล้วขาเขาไม่เสร็จเขาก็วาดมาครึ่งหนึ่งบอกว่าอารมณ์ศิลปินหมด ดิฉันก็ได้ไปวาดช่วยจากแบบเป็นคู่แข่งนะคะ ก็ได้มาช่วยวาดจนเสร็จแล้ว ก็เก่งนี่จะเป็นคู่กัดของดิฉันในห้อง ชอบเวลาแสดงละครอย่างเงี้ย ดิฉันก็จะเขียนบทเองกำกับเองทำทุกอย่างเองหมดหานักแสดง เก่งก็ บทสั้นๆนะคะ แต่พอเล่นจริงอ่ะอาจารย์บอกว่าตัดบทจบเถอะมันไม่จบสักทีเพราะว่าต่อความยาวสาวความยืดกับเก่งเอาบทมาเล่นแบบจิกกัดกันสดๆอย่างเงี้ย แล้วก็เพื่อนอีกคนนะคะ ชื่อชื่อเกินเป็นเพื่อนผู้หญิงที่แบบเขาชื่อเกิลแต่เพื่อนจะเรียกว่าเกิน เพราะว่า
เขามีนิ้วเกิน
ลอลิงออกเสียงยากค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นนอนหนู เกินคนนี้เป็นเพื่อนที่ฉันรักมาก เข้ามัธยมต้นมาจนถึงมัธยมปลาย แบ่งพรรคพวกนี่เกินก็จะบอกฉันว่าใจเย็นๆนะ อะไรแบบเนี้ยบอกตลอดว่าใจเย็นๆแบบอย่าวู่วามอย่างเงี้ยเขาก็ เกินเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะมากชอบเข้าห้องสมุดเป็นแบบหนอนหนังสือเคลื่อนที่อย่างเงี้ย แล้วเขา เขาบอกเขาไม่ชอบกินมะเขือนะ แต่พอ ดิฉันทำแกงเขียวหวานเนี่ยเขากินทำกับเขาอยู่สองคนอ่ะ
ทำกับเขา
กินกันเองสองคน
กินกันเอง
เขาก็บอกว่า เขาชอบกินมะเขือขึ้นมาทันทีจากนั้นเขาแบบจากคนที่ไม่กินมะเขือเลยเขาก็ชอบชอบกินแกงเขียวหวานชอบกินมะเขือ ตอนจบมัธยมเขาถักผ้าพันคอสีขาวเป็นรูปดอกไม้ให้ดิฉัน จบม หก ออกมา ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันนะคะ เพื่อนจากจากเกินที่แบบเคยคุยโทรศัพท์กันแบบเนี้ย ตอนนี้ก็แบบไม่ได้เจอไม่รู้จักว่าไปอยู่ที่ไหนเกินเที่ยงมากแล้วก็ไม่ได้คุยโทรศัพท์กันเลยอะค่ะ แล้วก็เขา เพื่อนทุกคนบางคนเจอหน้าก็ไม่กล้าทักนะคะ เพื่อนบางคนนี่แบบ ที่แบบรักๆกันแบบก็จากไปแบบไม่มีวันกลับเลยนะคะ สำหรับวันนี้กระปุกความประทับใจได้เปิดออกมา แทนที่มันจะหมดไปนะคะ แต่มันกลับเพิ่มพูนขึ้นมากเรื่อยๆนะคะ วันนี้ฉัน อยากมีคำที่อยากบอกเธอ ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่เคยผ่านมา จนถึงวันจากลา ขอบคุณสายตาที่เคยอ่อนหวานละมุนละไม
ขอบคุณทุกช่วงดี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 
ขอบคุณทุกช่วง ดีๆที่มีให้กัน และรักจะไม่หวั่นไหวจะไม่มีวันสลาย
วันสลาย
เธอคือเพื่อนรักของฉันตลอดไป ขอบคุณค่ะ